สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิ สถานที่ท่องเที่ยวที่ผ่อนคลาย หรือสัมผัสกับธรรมชาติ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อันน่าสนใจมากมาย เรามาดูกันเลยว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดที่น่าสนใจกันบ้างครับ ไปกันเลย ที่แรก มอหินขาว หรืออุทยานแห่งชาติภูแลนคา
มอหินขาว เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามแปลกตา จากเหล่าแท่งหินและเสาหินที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติ มีขนาดใหญ่ อายุเกือบร้อยปี รอบๆ เต็มไปด้วยป่าเขียวขจีที่มีความอุดมสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ตำบลห้วยตัน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
สถานที่ต่อไปนะครับ ทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เต็มไปด้วยดอกกระเจียวสีชมพูที่บานสะพรั่งและน่าหลงใหลไปกับความสวยงาม อยู่ในป่าท่ามกลางเมฆหมอกสวยๆ ตั้งอยู่ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ
ว้าว ทุ่งดอกกระเจียวนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ออกดอกบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตน
น้ำตกตาดโตน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความร่มรื่นและเย็นสบาย โดยรอบเต็มไปด้วยน้ำตกที่มีความสูงยาว หก เมตร นักท่องเที่ยวจะนิยมลงเล่นน้ำหรือนั่งชมวิวเพื่อผ่อนคลายความเครียด ตั้งอยู่ที่ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
โอ้ my god สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม ยิ่งอากาศร้อนๆน่าไปเที่ยวมากๆเลยนะครับ น้ำตกสวยเย็นสบายต้องชัยภูมิ ที่ต่อไปกันเลย สวนรุกขชาติ น้ำผุดทับลาววิไล น้ำผุดทับลาว น้ำผุดทับลาว ตั้งอยู่ในอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เป็นลำธารที่ไหลจากตาน้ำ มีต้นไม้ใหญ่เป็นพื้นที่ที่ร่มเย็น มีแอ่งน้ำที่เหมาะแก่การพักผ่อน และเล่นน้ำ น้ำผุดทับลาวแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ใสสะอาด เย็นชื่นใจ ต้องน้ำผุดทับลาวชัยภูมิ น้ำผุดทับลาวนี้เหมาะแก่การตั้งแคมป์มากๆเลยนะครับทุกคน ทั้งบรรยากาศและธรรมชาติ ร่มรื่นมากๆเลย และนอกจากนี้นะครับ จังหวัดชัยภูมิของเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวชมอีกมากมายเลยทีเดียวครับ เช่น ผาสุดแผ่นดิน เป็นสถานที่ที่มองเห็นจุดตัดผ่านถึง สาม ภาค ภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคกลาง ถ้ำแก้ว ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาวัวแดง มีหินย้อยสวยงามอยู่ตามผนังถ้ำ ปรางกู่ ที่เป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ที่มีความวิจิตรงดงาม ผาหินห่าว เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยกังหันลม ที่คอยพัดให้บรรยากาศรอบๆเย็นสบาย มีทิวทัศน์บนผาสวยๆ ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ที่เขียวขจี ทุ่งกังหันลมที่อำเภอซับใหญ่ที่มีมากมายและตระการตา เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การถ่ายรูปและเช็คอินมากๆเลยครับและสถานที่สุดท้ายที่เราจะนำเสนอทุกท่านนะครับ คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ทุ่งกระมัง เป็นที่อนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าไว้หลากหลายชนิด มีผืนป่ากว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิของเรา แต่สถานที่ท่องเที่ยวยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวชมมากๆเลยครับทุกคน ไว้มีโอกาสขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิของพวกเรากันเยอะๆนะครับ Goodbye.